ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีเน่ ชาแนลจ้า <laughs> ทุกคนค่ะ โอ๊ย แผลยังไม่หายเลยทุกคน เออ ก็อาจจะแบบ นิดนึงนะคะหลายๆคนนะคะบอกว่าให้ชีเน่มาที่นี่เลยทุกคน เนี่ยจริงๆแล้วว่าชีเน่นะจะต้องผ่าตัดเสริมหน้าอกนะคะ วันที่แปดที่จะถึงนี้ทุกคนก็คือเออจริงๆแล้วว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันที่หกนะคะพรุ่งนี้วันที่เจ็ด admit เข้าโรงพยาบาลอีกวันหนึ่งวันที่แปดแต่ด้วยความที่หลายๆคนบอกว่าชีเน่มาอัปเดตส้มตำยำเจเล็ก เจเล็กส้มตำยำสามครกเจเล็กเจเล็กส้มตำยำสามครกประจวบคีรีขันธ์สิ่งที่ต้องทำเลยกดถูกใจคลิปกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามเออหรือกดติดตามแล้วกดกระดิ่งอ่ะประมาณนั้นแหละคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะจ๊ะไปหาเจเล็กกันจ้า อุ้ยทุกคนฝนปอยอ่ะ ฝนปอยนิดนึงนะคะอุ้ยบรรยากาศก็ ยังน่ารักแล้วก็สดใสเหมือนเดิมทุกคนดูรถสินี่รถจอดกันเป็นแถวเลยนะยาวมากแล้วก็ด้านนี้ก็มีรถจอดแล้วก็มีแบบว่าเขาเรียกว่ามาสั่งเนาะสั่งแล้วก็มารับที่ร้านนะคะเขาบอกว่าวันนี้นะคะร้าน เปิดจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปเซฮายทักทายแม่เล็กกันนะคะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมากคิดถึงสุดใจอ้าวเข้าไปกันเลยจ้าหลายๆคนอยากมาที่ร้านเจ๊เล็กก็ search ได้เลยเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะคะจะพามาถึงหน้าร้านทุกคนค่ะร้านก็ใหญ่โตเหมือนเดิมนะจ๊ะมีที่ให้นั่งทานนะคะแล้วแม่ก็จะทำอยู่ทางด้านนี้นะคะทุกคนไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝนกลัวอะไรเลยนะคะวันนี้เราก็มาแล้วสวัสดีค่ะ
แม่เพิ่งเสิร์ฟเสร็จ
เล่นเล่นค่ะเล่นเล่นค่ะผิดร้านนะคะแซวกันไปแซวกันมาสวัสดีด้วยเออ
สวีดัตค่ะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออใครคะนี่
เจ๊ต๊อกแต๊กค่ะ
อ่าไม่ใช่นะคะตอนนี้เราอยู่กับเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกของเราหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากแม่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คิดถึงมากๆเลยทุกคนค่ะนี่แล้วก็อลังการงานเคาน์เตอร์มากทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่มากนี่เห็นไหมสามครกของเรานะคะ
ยำนางรมพริกเผาเลยลูก
อ่าเดี๋ยวเรามาดูยำหอยนางรมพริกเผานะคะ
ค่ะ
นี่ เริ่มแรกเลยก็จะเป็นเอ่อมะม่วงนะคะตามด้วยข้าวโพด
มะม่วง ข้าว ค่ะ
ยัวๆอุ้ยถาดน่ารักมากเลยทุกคน
ค่ะ ผ่านตั้งสมัยขายชายทะเลล่ะลูก
นี่ แม่นี่คือผักอะไรอ่ะผักชีใบเลื่อย
อ่า ผักชีไปเรื่อยชีไทยแล้วก็
แล้วก็หอมนะคะ
ใช่ค่ะลูก อันนี้ปุ๊บ
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะเจเล็กจะเริ่มกระบวนการแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ง่ายแม่เตรียมพร้อมไว้หมดเลยลูก
นี่แล้วก็จะเป็นหอยนางรมนะคะ
แม่จะเทไว้แห้งๆเลยเห็นไหม
อุ้ยทุกคนนี่
นี่
ราดลงไปเลยจ้าหอยนางรมแบบนี้นะคะ
จ้ะเนี่ยแม่วางให้นี่
นี่หอยนางรมจ้า
แล้ววันนี้กระถินนะเพลี้ยมันลงไม่ไม่มีแล้วเนี่ยแม่เอามาละให้แกล้ม
กระถินหมดเอามะละไปแทนนะคะ
จ้ะเนี่
แล้วก็ราดไป
ปั๊บ
นี่เป็น
น้ำยำพริกเผาแม่ทำไว้แล้ว
น้ำยำพริกเผาค่ะราดแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยนะทุกคน
จ้ะ นี่นะคะ
เออ ไม่ห่วงเลยนะทุกคน จัดไปเต็มๆเลยนะจ๊ะ
นะจานละเจ็ดสิบบาทค่ะ
แล้วก็ตามด้วย
เจ็ดสิบบาทลูก
อุ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะหอมเจียวนะคะ
ค่ะ
แม่ไม่ตักแบบพูนๆน่ะ
อันนี้จังหวัดประจวบค่ะ
อ๋อ คนละจังหวัดนะคะ
<laughs> ค่ะ
เออ แล้วก็ต่อด้วยอะไรคะแม่
ส้มตำหอยแครงปลาร้า
ส้มตำหอยแครงปลาร้า เดี๋ยวเรามาดูกัน
จ้ะ
ฟาดลงไป
จ้ะ
เออตำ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 
จ้ะ
ส้มตำหอยแครงปลาร้านะคะ
ค่ะ
ตามไปด้วยมะเขือเทศค่ะ
จ้ะ
นี่
แม่ขออนุญาตเป็นน้ำยำนะลูกนะ
นี่ อันนี้คือเป็นน้ำยำนะคะ
ค่ะ
สูตรปลาร้า
พอ ค่ะพอพอลูกค้าเยอะๆเราใช้น้ำยำที่เราเพิ่งปรุงเลยเนี่ย
แล้วก
เนี่ย็เห็นไหมสะดวก
ใส่เส้นลงไป เส้นเป็นเส้นสับนะคะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวก็ใส่หอยแครงก็เสร็จแล้วลูก
อืม จากนั้นนะคะก็จะเป็นมุมทุกคน อันนี้คือวัตถุดิบเดี๋ยวนี้นะคะ ทุกคน
เนี่ย เนี่ยลูกดู
สังเกตได้คือแมลงวันหายหมดเลยแม่ เพราะว่าเรามีฝาปิดอะไรเรียบร้อยเนาะ
แมง ใช่
และอันนี้ก็เป็นหอยแครงเออ
เนี่ยค่ะ จ้ะ
เออ มีการแบบสลัดหอยด้วยนะคะเห็นไหมยั่วแบบพดโผ
ค่ะ ค่ะ
ใส่หอยแครงลงไป แล้วก็เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ
ใช่ลูกเนี่ยปั๊บ
จานอย่างนี้น่ารักจังเลย
จ้ะแล้วลูกค้าทานเผ็ดน้อยเนี่ยสีสันเลยไม่ดู
อืม
ไม่ดูแซ่บนะคะ
ทุกคนน่ากินมาก อันนี้ราคาเท่าไหร่คะแม่ตำหอยแครง
ปั๊บ เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทจ้า
จ้า
ต่อไปเมนูอะไรคะแม่
ยำไข่ปลาหมึกค่ะ
ยำไข่หมึกค่ะ
ค่ะ
ไข่หมึกแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะทุกคน
ค่ะ อ่าวันเดอร์ปลาร้าเผ็ดน้อยใช่ไหมลูกอ่านดิ
นี่ ใส่ลงไป ยำไข่หมึกราคาเท่าไหร่แม่
ร้อยเดียวลูก
หนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคนชีเน่ใช้เลนส์วายมันจะอาจจะดูเล็กดูน้อยแต่จริงๆไม่เล็กนะ
โอเค ค่ะ
แต่เลนส์วายไงทุกคนเหมือนเราถ่ายรูปเราก็จะเลยดูผอม อ๋อแม่คือจริงๆแล้วนึ่งมาแล้วแล้วก็เอามาลวกอีกทีนึง
ค่ะ เราเราเสิร์ฟหน้าร้านเนี่ยเราต้องอุ่นร้อนให้ลูกค้าทานร้อนๆ
เพื่อความสะอาดเนาะอนามัยด้วย
ใช่
เออ แล้วก็
เนี่ยค่ะ
เทลงไปแบบนี้นะคะ
เนี่ยลูกเนี่ย ลูกไปทานอาหารที่ไหนแล้วลูกได้ feel ทานร้อนเหมือนกินร้อนช้อนกลางลูกก็ happy นะคะ
เออ
จ้ะ
อันนี้เมนูอะไรนะแม่
ยำไข่ปลาหมึกไม่ปลาร้าค่ะเผ็ดน้อย
ยำไข่หมึกไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยนะคะ
ใช่ลูก
ใส่ข้าวโพดลงไปแล้ว เออหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่
เพิ่งจะไปหนึ่งเอง
ตามด้วยผักโรย
<laughs>
<laughs> ดีเลยนิดนึงนะคะ
ไป
เออ แล้วก็หอมนะคะ แล้วก็มะม่วง ตามด้วยไข่หมึกแล้วก็ราดไปด้วยน้ำยำนะคะแล้วก็โบ๊ะลงไปเลยค่ะ
เนี่ยค่ะลูก เนี่ย ร้อยเดียวลูก
แบบนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้าเออ
ไป ป้ายลูก
เรียบร้อยจ้า
ค่ะตำถาดทะเลสุกไม่ปลาร้าราคาสองร้อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตำถาดทะเลสุกไม่ล้าในราคาสองร้อยบาท
มาตรฐานเลยค่ะนะ
ขนมจีนจ้า
จ้ะ
จับแบบสวยงาม
จ้ะ
เออ มีการจับด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ ตามด้วย
ไข่เค็มนะคะ
ไข่เค็มจ้า
ไข่เค็มมุมนี้
ลงไปแล้วจ้า
ปั๊บ
นี่
นี่แม่จะเหน็บเล็กเหน็บน้อยให้ลูกค้าเหน็บข้าวโพด
ข้าวโพดจ้า
เพราะว่าลูกค้าจะชอบนู่นนิดนี่หน่อยนะลูก
ใช่แม่ก็เหมือนได้ทานหลายอย่างไง
ใช่นี่นะคะ
แล้วก็เป็นมะม่วงนะคะ ปลากรอบจ้า
ปลากรอบ ค่ะ
นี่ลงไป จากนั้นนะคะ แอบไปเปิดอะไรมาเอ่ย
ไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็มจ้า
ปั๊บ
โอ้โห นี่ทุกคนแค่เครื่องเคียงนะ เออ ประดิษฐ์ประดอยนะคะ
ปั๊บนี่นะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ไปในตอนที่จะทำ
และอันนี้ก็คือใส่ไปในตอนที่เขาเรียกว่า
ตอนที่แม่จะใส่เครื่องนะเนี่ยปั๊บนี่แม่ลวกปูแล้วนะปั๊บ
อื ม ทุกอย่างคือต้องผ่านการลวกนะคะ
เนี่ยลูกดู ใช่มา
นี่
ปั๊บ
และอันนี้ก็ส้มตำก็อยู่ในครกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ ก็ตักน้ำส้มตำลงไปเลย
มันไวค่ะกระทัดรัดเลยลูก
นี่
เนี่ย
เวลาแบบลูกค้าเยอะมากๆ คือจะได้แบบทันการนะคะ
ไวไวมาก จ้ะ
โอ้ น่ากินมากทุกคนค่ะ แล้วก็ดูเห็นไหม
นี่นะลูกนะ
นี่ ลงไปแล้วจ้า
ปั๊บ
แล้วก็ทะเลลวกสุกนะคะ
เนี่ย ค่ะ
โอ
และยังไม่ได้จ้บนะคะร้านแม่มีไก่ยอด้วย
แล้วก็มีไก่ยอนะคะ
นาดู
แม่ทะเลเราใส่อะไรบ้างคะ
ทะเลนะคะมาตรฐานเราเลยจะเป็นก้ามปูกุ้งสุกอ่าก้ามปูกุ้งสุกหอยแครงวัดเอาใส่ตู้ไว้ก่อนลูกแล้ววันนี้แม่มีปลาหมึกด้วยมีปูม้าสุกเป็นตัวนะคะแม่ก็ลวกปูม้าเป็นตัวให้เลยเราไม่ได้ใส่ก้ามนะเดี๋ยวนะจะลืมเดี๋ยวลวก
อื ม ราคาสองร้อยบาททุกคนจุกมาก
ใช่ ไม่ไม่ใช่แค่หน้ากล้องคุณชีเน่แล้วใส่เยอะนะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่ลวกผ่านอีกครั้งนะพี่ชีเน่
นี่ต้องผ่านการลวกอีกหนึ่งครั้งนะคะ
จ้าปั๊บ
เจเล็กเขาไม่ได้เทน้ำลงไปนะทุกคนเขามี
ลงกระป๋องกระป๋อง
เขามีกระป๋องกระแป๋งนะ
น่ะ
ภาษาตราดเรียกว่าโพงนะ ไว้รอนะ
ดูเลยลูกมีไหม
นี่ทุกคนเห็นไหม ราคา
ดูเลยล่ะ ฮะ
สองร้อยบาทนะทุกคนมาสั่งเมนูนี้ได้เลยนะคะ แม่ชื่อเมนูอะไรคะ
ส้มตำรวมทะเลสุกค่ะตำถาดตำถาดรวมทะเลสุก
ส้ม ตำถาดรวมทะเลสุกในราคา สองร้อยบาทค่ะ
ดูเอาสินะ
ทุกคนถูกมาก
จ้ะ
เรียบร้อยแล้วจ้า ทุกคนยังไม่หมดนะจ๊ะ เจเล็กลืมใส่หอยแครงไปอีกหนึ่งอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วทุกคนดูสิ
เนี่ยนะคะ
ราคาสองร้อย บาท
ปั๊บ
จุกมากมาสั่งได้เลยเมนูอะไรคะแม่
ตำถาดรวมทะเลสุกนะคะ
ทุกคนวันนี้นะคะชิเน่เห็นกุ้งตัวใหญ่มาก วันนี้จะกินกุ้งอบเกลือ แล้วก็ที่สำคัญเวลาเราไปร้านไหนใช่ไหมจะมีปูไข่ดอง แล้วก็กุ้งดองใช่ไหมร้านเจเล็กมีกั้งไข่ดองจ้า ก็จะเป็นกุ้งอบเกลือ กั้งไข่ดองยำสามหอยนะคะ ชีเน่คลอดมาเองกับมือ แล้วก็ไก่ทอดน้ำปลามาเราต้องกินสำคัญวันนี้ มีอะไรเพิ่มนะแม่
จ๋าลูก
หนังไก่ใช่ไหม
ใช่พ่อเพิ่มมา
หนังไก่ด้วยทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนหิวแล้วอยากกินคิดถึงมากเลย
หนังไก่ทอดด้วยนะคะ
มาแล้วทุกคนค่ะ โอ้โหหอยใหญ่มากบอกแล้วว่าหอยชีเน่คือใหญ่จริง อวบจริงขาวจริงหน้าเนิบนาบเออใช่หรือเปล่าใช่อยู่ เออ
<laughs>
มาแล้วนะคะ หอยนะคะ แล้วน้ำก็คือต้องเติมเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องลวกนะคะ
ใช่ ใช่ลูก
เออ เดี๋ยวเรามาดูกันยำสามหอยจ้า
ค่ะแล้วแม่จำได้นะคะน้องจีเน่ถึงไม่เจอตั้งนานอ่ะหนูไม่ทานแครอทแล้วหนูก็ทานเผ็ดน้อย
เออ <coughs> เผ็ดกลางก็ได้แม่
นะคะ จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะวันที่แปดทำนมแล้วไม่ได้กินยำหนึ่งเดือนเออ
โอเคค่ะ
แม่เพิ่มความเผ็ดนิดนึงให้ซีดซาด
จ้ะ
หายคิดถึง
ขอบคุณมากนะคะ
ไปแม่เริ่ม
ไปแม่เตรียมกั้งให้ลูกแล้ว
นี่ทุกคนนี่คือกั้งนะคะ
จ้ะ
นี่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 กั้งกั้งกั้งเดี๋ยวเจเล็กเขาก็จะจัด
แบบว่าเข้าเนื้อเลยใส่กระเทียมโทน
กระเทียมจ้าลงไป
ค่ะ อันนั้นคือเสร็จแล้วเดี๋ยวเครื่องเคียง
จากนั้นนะคะ แม่ใส่อะไรมะระนะคะ
ใช่เครื่องเคียงให้ลูกไปแกล้มนะคะ
นี่มะระนะคะ แล้วก็นี่เป็นผักโรย
ค่ะเนี่ยให้ลูกทานด้วยกัน
หืมหอมแดงทุกคนน่ากินมากน้ำลายแตกมากเลย
จ้ะ นี่นะคะแล้วเดี๋ยวแม่ตักน้ำจิ้ม
นี่นะคะกั้ง แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ ซีฟู้ดของเรา
อ่าฮะ
นี่เออตอแหลตอแหลสีแดงเชียวเหมาะกับฉันเลย
จ้ะ
เห็นไหมถ้วยก็สีแดงรถชีเน่ก็สีแดงจอดหน้าร้านเลยนะจ๊ะ
อันนี้ไปแล้วนะคะ
นี่ เรียบร้อยค่ะกั้งจ้า
ได้น้อง จ้ะ
คนดูนี่พี่วันกำลังเลือกกุ้งให้เรานะคะ กุ้งอบอะไรคะพี่วัน กุ้งอบเกลือนะคะ เกลือมีความเค็มดุดกระเทยมีเงินเยอะนะคะคล้องจองไหม
<laughs>
คล้องไหมไม่คล้องเลยเหรอ กุ้งตัวใหญ่มากทุกคนมาต้องกินนะ ที่สำคัญดูปูสิ โอ้โห อลังการงานสร้างมากประจวบคีรีขันธ์ประจวบไม่ได้เงียบนะคะ ประกวบคึกคักนะคะ มาแล้วทุกคน อืม
ใส่น้ำปลาหอมๆหน่อย
เครื่องเทศต่างๆนานา
ไปให้พ่อทำ
นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอบทางด้านหลานลางนะคะ พี่รันพี่วันเดินไปเลย เออสวยๆเป็นมีสแกน หมุนหนึ่งกลบหมุนหนึ่งกลบว้ายหมุนจริงด้วยทุกคนค่ะ
<laughs> วัน
เออนางเลิศ
<laughs>
มาหันมาดูทางด้านนี้
โอเค มาแม่ทำนางรมพริกเผาให้นะลูกนะ
มาดูหอยนางรมพริกเผา
จ้า อ่า
นี่ทุกคนค่ะ มะม่วงลงไป
ปั๊บ
หอม ข้าวโพด เออ ได้กินครบนะทุกคนเห็นไหม
ค่ะ
นี
นี่
จากนั้นนะคะ
อันนี้เดี๋ยวมาละลูก
ก็จะมีมะระนะคะ เพราะว่าอะไรหมดนะแม่
กระถินค่ะลูก
กระถินหมดนะคะก็จะเป็นมะระนะคะ
ช่วงช่วงนี้เพลี้ยลงใช่ค่ะ
กระถินอาจจะไปอยู่ที่พัทยาหมดแล้วแม่
<laughs>
กระถินก็หอมเจียวเออ
หอมเจียว
จากนั้นนะคะ
<laughs> ป่ะ
ก็ราดลงไปนะคะ ด้วยหอยนางรมนะคะ
อันนี้
แบบกรุบนะคะ
อันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะคะไม่ได้ว่าเอาใจพี่ชีเน่เป็นพิเศษนะคะ
เท่ากันหมดนะแม่เนาะ
ราคามาตรฐานค่ะขึ้น
หอยนางรมแล้วก็จะราดนะคะ
ไป
น้ำยำนะคะ นี่ทุกคนเข้มข้นมากทุกคนอยากให้ดูสี นี่เห็นไหมดูสีสิ อุ้ยแม่พอแล้ว
นิดหนึ่งนิดหนึ่งลูก
ใส่จุกขนาดนี้เลยเหรอ
มาตรฐานแบบนี้เลยลูก
อืม ทุกคน
เอาหอมเจียวอ่ะ
ดูทุกคนฉ่ำๆแบบน่ากินมากๆแล้วก็ราด
อันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะคะ
หอมเจียวลงไปนะคะ น่ากินมากเลย
สามก็ได้ลูก
สามหอยสามหอย
ค่ะ
นี่ เดี๋ยวมาต่อกันด้วยสามหอยนะคะ
จ้ะ
ลงไปด้วยมะม่วงเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดจ้า
ค่ะ
เออ ยั่วมากทุกคนค่ะ นี่ผัก
แต่
อืม
อันนี้ยอมรับว่าเอาใจคุณชีเน่หน่อยนะคะอ่ามาตรฐานเราจะใส่อ่าตัวเดียวนะคะหนึ่งร้อยบาทกับมีหอยแครงหอยนางรมแต่ว่า
วันนี้แถมให้หนูสองตัวเหรอ
ว่ามาตรฐานก็ของพี่ชีเน่ได้ตัวเดียวอันนี้แม่แถมหนึ่งตัวนะคะ
หนึ่งตัวเป็นสองตัวนะคะ
แต่ถ้าท่านใดมาจากช่องน้องชีเน่บอกบอกเจ๊เล็กได้เลยนะคะว่ามาจากน้องชีเน่แล้วถ้าสั่งยำสามหอยเจ๊เล็กจะแถมให้อีกหนึ่งตัวเหมือนกัน
อู้ ใครมาร้านเจ๊เล็กนะคะ สั่งยำสามหอยแล้วบอกว่ามาจากชีเน่ดูชีเน่มานะคะสั่งเมนูยำสามหอย
จ้า
จะได้หอยนะคะแมลงภู่เพิ่มอีกหนึ่งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
เนี่ยค่ะ หนึ่งตัว ค่ะ
ทุกคนนี่หอยแมงภู่หอยแครงนะคะ แล้วก็หอยนางรมแบบนี้ในราคา
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาททุกคน
ค่ะ
ไปแล้วเริ่มเลยตำเลยจ้า
ถั่ว
นี่ถั่วแม่รู้ใจ ถั่วลงไปนะคะ เออ
ตักใส่อันนี
ตักใส่นี่
้
นี่
แล้วน้ำยำตัวเดียวกับที่แม่ทำนางรม
น้ำยำหอยนางรมนะคะคลุกเคล้าใส่ถั่วมันจะมีความกรุบใช่ไหมแม่
ค่ะ
ความมันใช่ไหม
ใช่ลูก
แล้วก็ราดลงไปจ้า
เนี่ยนะคะ
ดูทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่แหละค่ะ นามนี้ได้มาจากน้องชีเน่
ใครดู ใครดูตอนกลางคืนดูตอนกี่โมงนะคะใครดูตอนกี่โมงรายงานตัวด้วยนะคะ
น้องหอมเจียวแม่นะ ค่ะ หอย
โอ้โห หอมเจียวลงไปอีกจ้า
ไปเบานะลูก
ยั่วมากทุกคนค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้เด็กเช็ดจานนะคะ
นี่ แม่ปูม้าใหญ่มากเลย หนูอยากกินน่ะ แม่ทำเมนูให้สักหนึ่งเมนูได้ไหม
เอาเป็นเกาเหลามา
นี่แม่ยกเทียบกับหน้าสิ หันหันหันเทียบกับหน้า ทุกคนดูปูม้า ปูม้าร้านนาง เออ ไม่จกตานะ
ค่ะ
ทุกคนเห็นไหม ตัวใหญ่มากแม่นี่แล้วเขาคัดไซส์มาส่งเลยเหรอทุกวันเหรอ
ค่ะ ใช่ลูก
ทุกคนดูดิ แม่อันนี้คือตัวผู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวเมียจะสีนี้
สีสวยมาก นี่
ตัวเมียจะสีนี้นะคะ
เออ ตัวเมียเขาก็จะสีออกจางๆนิดนึง
จ้ะ อันนี้แม่ขายอยู่ตัวละร้อยยี่สิบลูกอยากได้กี่ตัวดีคะ
หนูเอาสองตัวจ้ะแม่
สองตัว
นี่จัดมา
เดี๋ยว สองตัวสองร้อยสี่สิบนี่แม่แถมให้ตัวหนึ่ง
เออเลิศ
ค่ะ
แม่แถมให้หนึ่งตัวด้วยนะทุกคนค่ะ น้อยหน่าคิดตังค์แล้วประมาณห้าพันนะคะ วันนี้กดใหญ่เลยนะจ๊ะ
<laughs>
เดี๋ยวมาดูนะคะ เจ๊เล็กทำเมนูให้เราทานกัน แม่ทำอะไรให้หนูกิน
ลูกลูกอยากทานปลาร้าไม่ปลาร้าคะ
ปลาร้าค่ะ อร่อยอร่อย
ก็เกาเหลาแหละ เพราะว่าของหนูสั่งอะไรไปเยอะแล้ว
เออมา
นะ
เกาเหลาก็ได้มายั่วๆทุกคนค่ะ นี่ ทุกคนดูปูดิ ดูความสดของปูสิ
อือหือ
นี่ทุกคนค่ะเห็นไหมสดมาก อืม เนื้อใสมาก ทุกคนเนื้อใสมาก
นี่เดี๋ยวแม่ตัด
นี่ นี่
ตัดให้ดูเนื้อ
อ่ะ ดูทุกคนดูเนื้อ นี่เห็นไหม ใสมาก แม่บีบออกมาหน่อยนึงก็ได้ เออ ให้ เอฟ ซี ได้ดู เออ ทุกคนดูความใส อืม
ใส่สดลูก
น้ำลายแตกค่ะทุกคนค่ะ เอยทุกคน นี่ราดน้ำยำไปแล้วนะคะ
ครับ ในจานนี้ของลูกก็สองร้อยสี่สิบบาทค่ะ
สองร้อยสี่สิบบาทเลยทุกคนดูปูสิ
นะฮะ
แน่นมากแต่ต้องบอกว่าเจ๊เล็กแถมให้หนึ่งตัวนะคะ
แต่เอากล้องมา
นี่ทุกคนดูดิ
ถ้าใครมาจากช่องน้องชีเน่บอกแม่เล็กเลยนะคะ
โอ้
บอกว่าสั่งสองตัวแถมหนึ่งตัวแม่แถมให้เลยนะคะ
อ่ามาจากชีเน่นะคะเหล่าปูม้านะคะ
ใช่
สั่งสองตัวแถมหนึ่งตัวค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นเลิศๆจุกๆกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้
หิวแล้วทุกคนค่ะ
กุ้งมาแล้วลูก
ว้ายกุ้งมาแล้ว
ค่ะ
นี่ทุกคนค่ะ กุ้งอบเกลือของเรานะคะ แม่กุ้งอบเกลือราคาเท่าไหร่
จ้ะ อันนี้ครึ่งกิโลนะคะ สามร้อยบาทลูก
ครึ่งกิโลสามร้อยบาท แล้วทุกคนดูดิ
จ้ะ
แบบตัวแบบใหญ่มากจริงมากนี่ทุกคนดูตัว
ค่ะ บางครั้งค่ะ
และก็สดมาก
เก้าหรือสิบตัวนะคะ ตามน้ำหนักแต่แม่ให้ให้น้องหยิบให้สิบตัวเลยเนี่ยลูก ปั๊บ
อืม มา โอ้โห ทุกคน จานใหญ่มากๆเลยทุกคนค่ะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะโรยนะคะ
ค่ะ
ผักโรยไปด้านหน้าเป็นผักชี
เนี่ยลูก
นี่ น่ากินมากทุกคน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ทุกคนค่ะ เจอกันที่โต๊ะจ้า หิวมากทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มาแล้วอ่ะที่สำคัญทุกคนดู อันนี้ก่อนให้ดูก่อน ผักน่ากินมากทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเมนูอาหารนี่เขาแถมให้นะ วันนี้นะคะเราก็สั่งเป็นนี่เลยทุกคนเห็นไหมยำหอยนางรมแบบสุดฉ่ำเดี๋ยวให้ดูหอยนางรมก่อนเออนี่มาดูซูมเข้ามาเลย หอยนางรมแบบสุดฉ่ำนะคะ แบบนี้เลยค่ะนี่ แล้วก็ทางด้านนี้เป็นสามหอยนะคะ จะมีหอยนางรม แล้วก็เรียกว่าหอยแครงนะคะ ทางนี้หอยแครงเห็นไหมแล้วนี่เป็นหอยหอยแครงหอยนางรมเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ หอยแมงภู่สิหอยแครงแล้วก็หอยนางรม ด้านนี้ทุกคนเป็นเหลานะคะ เหลาปูม้าแบบยั่วแบบฉ่ำแห้งแบบผดโพจ้าแบบนี้เลย อืม โอ้ยน้ำลายไหลแล้วนี่ ด้านนี้ทุกคนเป็นกุ้งแบบกุ้งตัวใหญ่มากทุกคนเห็นไหมตัวใหญ่มาก อันนี้ราคาสามร้อยบาทสุดคุ้ม อบเกลือนะคะ ทางด้านนี้เป็นหลายๆคนไปร้านอื่นก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรปูปูดำใช่ไหมกุ้ง แต่อันนี้เป็นกั้งนะคะ เห็นนะทุกคน อือหือกั้งดองกั้งดองเดี๋ยวจะได้กินกัน แล้วก็มาที่นี่นะคะพลาดไม่ได้ต้องกินไก่ปีกไก่ทอดน้ำปลาแต่ว่าวันนี้นะคะเขาจะมีเมนูพิเศษนี่ เริ่มออกคอร์สแล้วเป็นหนังไก่ original นะคะ อือหือ ยั่วมากทุกคนค่ะมา มากินกันเลย แบบ ค่ะเขาเรียกว่าอะไร แบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมไม่เอาข้าวโพดไม่เอาอะไรนะเอาหอยนางรมน้ำยำแล้วก็ นี่ทุกคน อือหือ อุ้ยหอยมันติดกันนะ นี่ทุกคนค่ะน่ากินมาก มา อืม มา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  อืม รสชาติ เผ็ด เปรี้ยว เค็ม หวานน้ำพริกเผา แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร มีหอมเจียวแบบเนี้ย ทุกคนอร่อยมาก ไม่เคยกินกับข้าวโพดนะจะเคยกินไหม ลองดูมา ทุกคน โอ้โห หอยหวานมากเลย ฉันชอบน้ำพริกเผาแบบเนี้ย คือออกหวานๆไง อืม อืม ดูอะปีกไก่สวยมากเลย อืม ปีกไก่ทอดน้ำปลา พ่อเขาใช้น้ำปลาอย่างดีเลยนะแก ฉันเคยบุกเข้าไปในครัวนี่เขาจะทอดอยู่ทางด้านนี้นะ ปีกไก่อะ น้ำปลาอย่างดี แล้วก็ แม่เล็กให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะคะทุกคน หรือว่าน้ำพริกเกลือ ลองจิ้มปีกไก่กับน้ำพริกเกลือดู โอ้โห หยดแบบติ่งๆเลย นะ อืม น่าเดี๋ยวพี่ขอข้าวเหนียวถุงนึงนะ ลืมข้าวเหนียวทุกคนต้องกินกับข้าวเหนียว อุ้ย อุ้ย โอ้โห ทุกคนหอยแมงภู่คือตัวใหญ่มาก ราดลงไป นี่ทุกคนดู อืม หอยแมงภู่จ้ะ อืม เพราะว่ากับมะระเข้ามากเลยนะ จริงๆแม่เขาไม่ได้ให้มะระมานะเขาจะให้เป็นกระถินแต่ด้วยความกระถินมันลาเยอะก็ให้มะระแม่แต่มะระมันกินแล้วเข้ามากเลยนะอร่อย อืม หอยแครง หอยแครงก็จะเป็นแบบไซส์แบบไม่ใหญ่มากประมาณนี้ทุกคนค่ะ ต้องบอกก่อนหอยแครงไม่ได้ตัวใหญ่ ไม่รู้ความสด สดมาก อืมทุกคนดูกุ้งดิ ตัวใหญ่มาก หลายคนบอกกุ้งอ่ะหัวมันจะเป็นขี้ใช่ไหมแต่ฉันชอบกินอ่ะ อืม มันมาก รสชาตินะคะทุกคนจะออกหวานหวานเค็มๆ หอมพริกไทย เอาจริงๆฉันว่า น้ำอันนี้อร่อยนะบีลองส่องไปที่น้ำ น้ำตรงจานอะเห็นไหมที่เคลือบๆอยู่อะ นี่แล้วก็ ต้องแบบ จริงๆต้องแบบนี้นะ แล้วก็ราด อือหือ อืม เค็มๆหวานๆหอมพริกไทย อืม อร่อยอืม น้ำพริกเกลือจ้า อืม นี่ ใหญ่มาก กินง่ายมากเลยนี่นี่ ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม แล้วก็ล่อนออกแบบนี้เลยนะ เออเลิศเนาะ นี่ทุกคนแล้วก็นี่กั้งนะคะ อาจจะแบบใช้มือนิดนึงนะทุกคนแล้วดู โอ้โห อืม อร่อยมากเลยอ่ะ น้ำดองจะออกแบบว่า หวานหวานเค็มๆ สุดยอด ได้เวลากินปูแล้วทุกคนค่ะนี่เราจุ่มไว้ในเอ่อน้ำยำนะคะประมาณสามนาที ระหว่างกินกุ้งกินกั้งห้านาทีได้อยู่ อยากให้ดูความนี้ก่อนเรียกว่า ความสดของปูเห็นไหมนี่ทุกคนดูดิสดมาก อืม อือหือ เหมือนที่เจเล็กบอกเลยปูสดอ่ะมันจะแบบติดนิดนึง อือหือ ทุกคน สดจริง สำหรับวันนี้ทุกคนอิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ ไป admit โรงพยาบาลเขาเรียกว่ามากินก่อน up size นะคะ เออแม่ขอเอียงแล้ว วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณเจเล็กนะคะ ให้หายคิดถึงกันเลย อย่าลืม
ค่ะ
แวะมาทานแม่ฝากร้านนิดนึง
มองตรงไหนอะลูก
มองนี้เลยแม่มองกล้องเลย
ตรงกลางค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะคะ เจ้าเก่าคนเดิมนะคะ ร้านเจ๊เล็กตั้งอยู่หน้ากองบินห้าก่อนถึงกองบินห้า ห้าสิบเมตรนะคะ ถ้าขับมาทางหน้ากองบินร้านเจ๊เล็กอยู่ซ้ายมือนะคะ ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะ ทุกคนแวะมาอุดหนุนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะ อ่ะ บ๊ายบาย